สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยทุกสีเสื้อวันนี้คือวันที่ 8 เมษายนนะครับที่แกนนำม็อบบอกว่าจะรวมตัวกันไปประท้วงที่รัฐสภาในวันที่ 9 เมษายนเราจะคุยกับหนึ่งในแกนนำม็อบนะครับพี่ไทกรพลสุวรรณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับ แกนนำม็อบจะเคลื่อนไปวันพรุ่งนี้ 9 เมษายนแต่ล่าสุดข่าวด่วนบอกว่านายกอิงเนี่ยยอมถอยพรบคาสิโนมันเหมือนกับการถอยแต่ไม่หยุดอันนี้มันเหมือนเป็นเล่นการเล่นเกมกับม็อบทางพี่ไทกรมองยังไงครับ
เป็นการซื้อเวลาครับ ท่านนายกรัฐมนตรีและพรรค เพื่อไทย ซื้อเวลาจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชน เขาต้องการให้เลิ
ครับ
ก พระราชบัญญัติ ที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาตให้ตั้งบ่อนการพนันกาสิโน ขึ้นในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย คือคำว่าบ่อนการพนันเนี่ย ที่รัฐบาลบอกว่ามันมีบ่อนเถื่อนอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องไปจัดการจับนะครับ นายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการตำรวจ บังคับบัญชาตำรวจ ดังนั้นการที่มาอ้างว่ามันมีบ่อนเถื่อนอยู่แล้ว เราก็อยากจะให้คนที่เล่นบ่อนเถื่อนมาเล่นบ่อนคาสิโนอย่างถูกต้อง นี่มันไม่ใช่ คำ ที่มีเหตุผลในการแก้ตัวของรัฐบาลนะครับ
ครับ
รัฐบาลมีหน้าที่ไปปราบก็ต้องไปปราบไปจับก็ต้องไปจับนะครับถ้าไม่ทำก็
ครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี่คือประการที่หนึ่งประการที่สอง รัฐบาลนี่ คาดว่าน่าจะประเมินว่า กำลังการต่อต้าน ของพี่น้องประชาชนที่ปิดสมัยประชุมนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนเป็นต้นไปที่ปิดสมัยประชุมนะครับไปจนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไหมนี่คือแค่การซื้อเวลา แต่เจตนาก็ยังจะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะครับ
มาถึงเรื่องบ่อนเถื่อนเนี่ยมันเหมือนกับมีทางฝั่งรัฐบาลหรือว่าเป็น FC รัฐบาลเนี่ยออกมาด้อยค่าม็อบประมาณแบบว่าม็อบเนี่ยที่มารวมกลุ่มกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลัวบ่อนเถื่อนเสียประโยชน์
<laughs> มันเป็นความคิด
เคย
<laughs> ได้ยินครับทุกคนอดีตรัฐมนตรีคลังอดีตรองนายกพูดเลยนะผมว่าท่านในสมองกลับนะ <laughs> ท่านสมองกลับแล้ว คือเราเนี่ยไม่ต้องการให้บ่อนคาสิโนมันตั้งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยเพราะมันสร้างผลกระทบมาก
ครับ
คุณนี่ดูสิถ้าบ่อนมีพื้นที่เป็นร้อยไร่อะตั้งโต๊ะบาคาร่ากันเป็นร้อยๆโต๊ะตู้สล็อตเป็นพันๆตู้นะมันจะสร้างผีพนันเท่าไหร่วงไฮโลอีกเป็นร้อยๆพันๆวงอ่ะ มันเล่นกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ไอ้บ่อนเถื่อนนี่มันก็เปิดโต๊ะบาคาร่าโต๊ะเดียวแล้วก็โต๊ะไฮโลโต๊ะเดียว โต๊ะเก้าเกโต๊ะเดียวเนี่ยมันเล่นกันแค่นี้ บ่อนใหญ่ที่สุดแถวเตาปูนเนี่ยโต๊ะบาคาร่าแค่โต๊ะ2โต๊ะนะครับมันไม่ได้เยอะแต่นี่จะทำ โต๊ะบาคาร่าเป็นร้อยๆโต๊ะใช่ไหมเหมือนที่เราเห็นใน ลาสเวกัสเนี่ยมันจะผลิตผีพนันอีกเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วอย่างที่สอง ไอ้ที่บอกว่าบ่อนการพนันนี่จะสร้างเศรษฐกิจมันไม่ใช่นะครับบ่อนการพนันเนี่ยมันจะทำให้เจ้าของบ่อนนะได้เงินแล้วมันไม่ได้เกี่ยวนะว่าจะมาสร้างเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นเพราะเขานี่ ในกฎหมายที่ผมอ่านดูก็คือเสียค่าแรกเข้า 5,000 แล้วเก็บเขาอีกเนี่ยปีละ 1,000 ล้าน 30 ปีได้เงินเพียงแค่ 35,000 ล้านนะครับในระยะเวลา 30 ปีที่ขายสัมปทานให้พวกกลุ่มทุนการพนันเนี่ยมาตั้งในประเทศไทย เราก็จะ ผลิตผีพนันเนี่ยอีก 30 ปีนะคิดดูว่าบ้านเมืองของเรามันจะเละขนาดไหน มันก็นำไปสู่การพนันมันนำไปสู่เรื่องอื่นๆนะครับเป็นผีพนันแล้วก็ลักขโมยลักวิ่งวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ ลักวิ่งชิงปล้น แล้วก็ข้ามมายาเสพติดผู้เสพผู้ค้ารายย่อยสายส่งข้ามไปค้าประเวณีอีก ข้ามไปโอ้เยอะแยะนะครับสังคมเละมันไม่คุ้มนี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาไม่เอา ไหนจะต้องเสียเงินงบประมาณมาในการบำบัดนะทั้งบำบัดผู้ที่ติดการพนัน เสียงบประมาณมารักษาพวกที่เป็นผีพนันแล้วไปค้าประเวณีโอ้เยอะแยะไปหมดครับมันเป็นแต่เรื่องปัญหามันได้ไม่คุ้มเสียไงแล้วสังคมเราจะพังทลายเลย เพราะมันพังทลายมาแล้วในต่างประเทศจนเขาต้องเลิกไป
สิ่งที่พี่ชัยกรพูดถึงผลเสียของคาสิโนเนี่ย เราไม่เคยได้ยินจากปากของคุณภูมิธรรมเลยนะฮะ คุณภูมิธรรมไม่เคยพูดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาล่าสุดคุณภูมิธรรมพูดออกมาแล้วก็ ตกใจอะฮะว่าการมีคาสิโนเนี่ยมันจะเป็นการหนึ่งในการแก้ปัญหากำแพงภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ พี่ชัยกรได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะ
โอ้ ได้ยินครับผมบอกว่าท่านนี่เหตุผลวิบัติแล้วก็ตรรกะวิบัติมันคนละเรื่องกันเลยเขาขึ้นกำแพงภาษีจากแต่ก่อนของเราเนี่ย10ขึ้นไป 36% ใช่ไหมครับ
ครับ
หมายถึงว่าสินค้าของเรามันจะแพงขึ้น แล้วถ้าเราเปิดบ่อนการพนันมันจะไปเกี่ยวอะไรในการที่จะไป จัดการเรื่องภาษีของอเมริกาที่มันขึ้นมันไม่เกี่ยวกันเลยบ่อนการพนันก็คือนักลงทุนบ่อนการพนันซึ่งตอนนี้มีอยู่4เจ้า ใหญ่ๆในโลกนะครับเจ้าหนึ่งทำที่หมาเก๊า ซึ่งรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่จะให้มันหมดไปจากหมาเก๊าเนี่ย ภายในไม่เกิน5 ปีนี้ต้องหมด ต่อไปหมาเก๊าจะไม่มีบ่อนการพนันแล้วแล้วกลุ่มทุนการพนันที่ ฟิลิปปินส์เนี่ย รัฐบาลก็บีบให้เลิกกลุ่มทุนการพนันที่ออสเตรเลียและก็กลุ่มทุนการพนันที่ลาสเวกัส4กลุ่มนี้เนี่ย จะมาลงทุนในประเทศไทย และเขาคุยกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เขาไปดูสถานที่ดูอะไรมาหมดแล้วนะมันก็จะเหลืออยู่แค่ดีที่สุดก็คือคลองเตยที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ที่ภูเก็ต ที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่ นครชลบุรีนะครับชลบุรี ซึ่ง แต่ละพื้นที่เขาก็มีกลุ่มเป้าหมายนะครับ อย่างที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็จะใช้พื้นที่ประมาณ1,000 ไร่ ของท่าเรือคลองเตย ท่าเรือคลองเตยมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าไร่เขาจะใช้ประมาณ 1,000 ไร่
ครับ
แล้ว 10% เขาก็จะสร้างบ่อน 10% นี่หมายความว่า100 ไร่นะครับ ท่านพิธีกรเคยเห็นสนามหลวงไหม
อืม ครับ
สนามหลวงมีพื้นที่แค่77 ไร่นะ <laughs> นี่มันจะสร้างบ่อนใหญ่กว่าสนามหลวงอีก และวิธีการสร้างนะที่เขาออกแบบนะมันจะสร้างอาคารต่างหาก เวลาเขาจ่ายเงินให้กับรัฐ 5,000 ล้านแล้วเขาจะสร้างอะไรก่อน เขาไม่มีวันสร้างคอนเสิร์ตฮอลล์ไม่มีวันสร้างโรงแรมไม่มีวันสร้างสวนน้ำไม่มีวันสร้างอะไรทั้งนั้นแต่เขาจะสร้างตึกที่ใช้เล่นการพนันก่อนเห็นไหมเขาเนี่ยเล็งไปอย่างนี้นี่มันคือมันตบตาประชาชนไม่ได้หรอกเหมือนกรณีที่ดิน 3,000 ไร่ ของนักการเมืองคนหนึ่งที่เดินอยู่กับคุณทักษิณน่ะที่จังหวัดภูเก็ต ต้องการจะเอาที่ตรงนี้ทำ ตอนแรกเขามีโครงการจะทำ อะไรเยอะแยะมากมายรีสอร์ทนะแต่พอนี้ได้การพนันมาเขาก็จะไปลง 3,000 ไร่ ก็300 ไร่ <laughs> จะทำบ่อนการพนันรองรับมาเฟียรัสเซียรองรับมาเฟียจากยุโรปเพราะพวกมาเฟียรัสเซียมาเฟียยุโรปเขาชอบตรงนี้ แต่ชลบุรีเขาจะรองรับพวกจีนและก็อินเดียเทาที่เชียงใหม่จะรองรับ จีนเทา เป็นแหล่งในการประกอบการที่เอาเงินผิดกฎหมายมาฟอกทั้งหมดละเหมือนที่ทุกคนรู้ละถือเงินสดเข้ามาในบ่อนไปแลกชิปแลกเสร็จแล้วก็ทำท่าเล่นสักหน่อยแล้วก็เอาแลกชิปกลับคืนนี่ก็ได้เงินถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ
ครับ
นี่มันฟอกกันง่ายๆนะบอกว่าได้มาจากบ่อน จริงๆแล้วนี่บ่อนไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือฟิลิปปินส์หรือแม้แต่ลาสเวกัสรายได้หลักๆของเจ้าของบ่อน ส่วนหนึ่งก็คือการฟอกเงิน
รับจ้างฟอกเงิน
ใช่เขาก็ถือเงินมานี่ก็ทำท่าก็หักไป 20% ถือมา100 ล้านคุณก็ไป80 ล้านบ่อนการันตีว่าเงินนี้ได้จากการเล่น
เมื่อกี้พี่ไทกรพูดเรื่องหนึ่งเนี่ยผมช็อกอะฮะเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่จังหวัดภูเก็ตที่จะสร้างคาสิโนคือ300ไร่จาก3,000ไร่3,000ไร่ของผู้ชายที่เดินตามคุณทักษิณที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดิน ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินผิดกฎหมาย
ไม่การที่ดินถูกกฎหมายแล้วเขาซื้อไว้จะทำอสังหาริมทรัพย์ แต่มันไปไม่ได้เขาซื้อมันซื้อควบกันภูเก็ตแล้วก็ข้ามมาอำเภอท้ายเหมือง จังหวัด พังงานะครับ ตอนนี้กำลังชั่งใจกันอยู่ว่าจะเลือกภูเก็ตไหมเพราะภูเก็ตต้านแล้วนี่ไม่เลือกภูเก็ตก็ข้ามมาเลือกแต่พังงาเขามีอยู่800 ไร่ ติดทะเลอันดามันแต่ทีนี้เขาอยากจะ
อืมไม่พอ อืม
สังเกตสิครับคุณทักษิณไปภูเก็ตกี่ครั้งแพทองธารไปภูเก็ตกี่ครั้ง เขาก็ไปคุยกันเรื่องตรงนี้แหละเรื่องที่ดินตรงนี้แหละว่าจะไปทำอะไร
อ๋อ
มันจึงมีโครงการ Entertainment Complex มาไงแล้วที่ Entertainment Complex เนี่ยถ้าไม่มีคาสิโน ก็ไม่มีคนมาลงทุนนะเพราะที่ภูเก็ตก็มีอยู่แล้วในซาฟารี ของบริษัทซาฟารีเวิลด์นี่ก็ทำอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้วไงก็ Entertainment Complex นั่นแหละแล้วมันก็มีเยอะแยะมากมายอย่างอยู่ที่ กรุงเทพสวนน้ำก็สวนสยามไงก็มีอยู่แล้วสวนน้ำ <laughs> แล้วใครจะมาลงทุนอะไรอีกผมถามอ่ะโอ้ห้างของเราก็มีแต่ห้างดีๆนะ ดิไอคอนสยามพารากอนเอ็มโพเทียอะไรเยอะแยะไปหมดเขาจะมาสร้างห้างทำอะไรอีกผมถามอ่ะ จริงๆแล้วประสงค์ก็คือ
อืม
จะเอาบ่อนการพนันมาตั้งตัวเองก็เก็บค่าหัวคิวการฟอกเงินด้วยเพราะอำนาจรัฐเนี่ย นักการเมืองรับจ้างฟอกเงินทั่วโลก
โอ้โฮเงินมหึมามาก
นี่คือวัตถุประสงค์เขานะเก็บ 20% 20% คุณไปโกงจากประเทศไหนมาก็ได้คุณบินมาประเทศไทยแล้วคุณก็ฟอกเงินไป ประเทศเรามันก็เละสิครับ
อืมแล้วก็จะกลายเป็นฮับสำหรับการฟอกเงินโอ้โฮ
เป็นฮับสำหรับ รองรับอาชญากรรมทั่วโลก <laughs> เครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศทั้งหมดที่มีอยู่ใน194ประเทศนี่เชิญที่ประเทศไทย สะดวกมากมาเลยนี่เขาคิดกันอย่างนี้แล้วยังเตรียมที่จะออกสกุลเงินใหม่เป็นเงินโทเค็นเพื่อจะให้มันการฟอกง่ายขึ้นอีก จะให้เอาเงินดิจิตอลมาเล่น <laughs> ในบ่อนการพนันได้อีก เขาคิดไปถึงขนาด้นั้นนะครับนี่คือผมไม่เข้าใจว่านี่คือการพัฒนาประเทศหรือการทำลายประเทศ
โอ
มันถูกต้องแล้วที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาขนาดเขาไม่ได้รู้ลึกแบบที่ผมอธิบายนะที่เขารู้ลึกไปอย่างที่ผมอธิบายเขายิ่งรับไม่ได้อีก
เมื่อกี้ที่พี่ไชยกรพูดเนี่ยคือน่าตกใจคือจะเอาเงินดิจิทัลเนี่ยมาเล่นในคาสิโนได้นั่นก็หมายถึงว่าถ้าผมอธิบายแบบว่าแบบ
ใช่
ว่าถูกต้องไหมก็คืออาชญากรหรือคนที่โกงแต่ประเทศต่างๆหรือแม้กระทั่งข้าราชการสีเทานักการเมืองสีเทาบ้านเราก็เอาเงินโกงเนี่ยแทนที่จะเก็บเป็นเงินสด ฝังอยู่ในใต้ถุนบ้านก็แลกไปเป็นเงินดิจิตอลและก็เอาเงินดิจิตอลนั้นเนี่ยมาเล่นในคาสิโนแล้วก็เอาเงินสดจากคาสิโนออกมาโดยบอกว่าได้รับเงินได้มีรายได้จากการเล่นคาสิโนนี่ใช่ไหมฮะนี่คือการฟอกเงินแบบดิจิตอล
ครับ อืม อ่า ครับ ครับ คือเล่นได้ทั้งเงินสดและเล่นได้ในด้วยเงินดิจิทัลก็กฎหมายฉบับใหม่ที่รัฐบาลกำลังจะทำศูนย์กลางทางการเงินของโลกและทำเงินสกุลใหม่ขึ้นมาซึ่งมันก็ล้อกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเขาต้องการสร้างเงินสกุลใหม่ ในนโยบายเขาเลยนะครับ เงินสกุลนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า P ตัว P นะ People นะ P T T Thailand P T C C Cat P T C ย่อมาจากอะไรรู้ไหมครับย่อมาจากเพื่อไทยคอยเหรียญเพื่อไทยเขาจะทำเงินสกุลใหม่ที่เขียนในกฎหมายศูนย์การเงินของประเทศเนี่ยที่ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการมีอำนาจเหนือธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมออกเงินสกุลใหม่ประเทศไทยจะมีเงินอยู่สองสกุลเงินสกุลเงินบาทและเงินสกุลที่พรรคเพื่อไทยกำหนดจะให้ชื่ออะไรก็ไม่รู้หรือว่าจะชื่อทักษิณคอย <laughs> เงินทักษิณก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละเขาจะเอาเงินนี้ล่ะดึงมาแล้วก็เอาไป
เออแต่
เขาจะดึงดูดเพราะว่ากลุ่มค้ายาเสพติดระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะได้เงินมาเขาก็จะไปซื้อ พวกเงินโทเค็นเงินดิจิตอลใช่ไหมครับ รัฐบาลก็บอกนี่รัฐบาลเนี่ยสามารถเอาเงิน
ใช่
ดิจิตอลของรัฐบาลไทยนี่ มาเล่นการพนันได้ไอ้พวกค้ายาเสพติดระดับโลก ทั้งหลายแหล่อาชญากรรมมันก็ได้เงินมันก็ซื้อ เงินเหรียญใหม่ของรัฐบาลไทยแล้วก็เอามาฟอก ในบ่อนการพนันของรัฐบาลที่ให้อนุญาตตั้งขึ้นมานี่ ท่านพิธีกรเห็นเครือข่ายดีไหม
โอ้โฮมันพูดง่ายๆคือพูดง่ายๆขอประทานโทษคุณผู้ชมนะคือชั่วชั่วครบวงจรเลยอะฮะคิดเบ็ดเสร็จหมดเลยอะ
ครับเนี่ย เราจึงต่อต้านไงเพราะเรารู้แผนไงแผนมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่จะตั้งบ่อนกาสิโนขึ้นมาเฉยๆนะมันมีการแผนรองรับการฟอกเงินระดับโลก กินค่าหัวคิวการฟอกเงินและอย่างที่สองกินค่าหัวคิวจากพวกบ่อนออนไลน์ซึ่งกำลังจะแก้กฎหมายแก้ กฎกระทรวงสองกระทรวงนะ หนึ่งก็คือกระทรวงมหาดไทยสองก็คือกระทรวงดิจิทัล ให้มีการเล่น บ่อนออนไลน์ได้โดยคนที่จะเล่นบ่อนออนไลน์คนที่จะเปิดบ่อนออนไลน์ได้ต้องมี license จากคาสิโนที่ตั้งขึ้นในประเทศไทยไม่งั้น เซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถที่จะเล่นได้ตอนนี้เวลาเขาแทงบ่อนออนไลน์เนี่ยเขาแทงไปนู่น ต้องดูจากมาเก๊าดูจากฟิลิปปินส์ดูจากออสเตรเลียหรือดูจากลาสเวกัสแล้วเขาก็ถ่ายทอดไอ้พวกนี้ก็แทงอ่ะ แทงผ่านมือถือแต่ว่าถ่ายทอดผ่านนู่นนะครับไอ้ บ่อนจากต่างประเทศทีนี้เขาจะมากำหนดว่าคนที่ทำเว็บพนันเนี่ยซึ่งมันมีอยู่ในประเทศไทยประมาณ 700,000 user 700,000 user นี่ไม่มากนะครับเพราะว่าเจ้าใหญ่ๆนี่เขาจะมีเยอะ ประมาณเจ้าหนึ่งถือไป1,000 user อย่างเงี้ยถ้า user ไหนถูกปิดมันก็เปิดใหม่ แล้วใครเปิดนี่มันต้องเสีย ให้ใครครับเสียให้ตำรวจเสียให้ดิจิตอลเสียให้กสทช. user ละ 30,000 ต่อเดือน
อื้อฮือ
คือสมมติว่าแทงกันแสน user 30,000 ต่อเดือนคิดดูเดือนหนึ่งเก็บค่าตรงเท่าไหร่ทีนี้พวกนี้ก็จะรวบมาหมดไงว่าคุณจะต้องมาถือ license มาจำกับบ่อนในประเทศไทยเท่านั้น ก็กินเนี่ย ทั้งฟอกเงินทั้งออนไลน์ดูดเงินคนไทยเนี่ยท่านพิธีกรคิดนะจินตภาพง่ายๆนะ ถ้ามีอยู่20ล้านครัวเรือน ในประเทศไทยนะหนึ่งครัวเรือนมีคนติดการพนันออนไลน์สักหนึ่งคน มันก็จะมีผีพนันอยู่20ล้านคน ถ้าเล่นเสียนะครับเอาเสียวันละ500นะเฉลี่ยด้วยเสียวันละ500จะมีเงินที่ถูกดูดจากกระเป๋าประชาชนคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำคนขับแท็กซี่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างรับเทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย วันละ500 บาท ดูดไป20ล้านคนมันเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นวันละ 10,000 ล้านนะที่มันดูดไป เดือนหนึ่งมันดูดเงินไป 300,000 ล้าน
อื้อฮือ
ปีหนึ่ง3,600,000 ล้านบาท 3.6 ล้านล้านต้องถูกดูดออกไปนี่เอาเสียแค่วันละ500นะ เฉลี่ยบางคนอาจจะเสียมากกว่าแต่ผมเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งเสียวันละ500นี่คือหายนะ ทำไมประเทศอื่นเขาจัดการได้เรื่องออนไลน์ ถ้าใครที่แทงออนไลน์เนี่ยกสทช.เนี่ย ของประเทศอื่นนะครับหรือกระทรวงดิจิทัลประเทศอื่นเนี่ยเขาจะบล็อกเลย ไม่ให้การแทงนั้นสำเร็จแต่ประเทศเราเนี่ยนะแปะโฆษณาออนไลน์โอ้ได้หมด ก็ไม่ทำหน้าที่กันไงตำรวจไซเบอร์ไม่ทำหน้าที่ตำรวจปอท.ไม่ทำหน้าที่กระทรวงดิจิทัลไม่ทำหน้าที่กสทช.ไม่ทำหน้าที่กสทช.มันต้องควบคุมโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการโทรศัพท์ มี2บริษัท True กับ AIS ต้องควบคุมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมี AIS มี 3BB มีอะไร ให้สั่งให้บล็อกสัญญาณก็ได้แต่ไม่สั่งไม่ทำไงเห็นไหมนี่คือกระบวนทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องของพนันออนไลน์ทั้งหมดปราบได้แต่ไม่ปราบ
ครับ
แล้วยังจะมาทำให้ถูกกฎหมายอีกคิดดูสิ ใครจะไปรับได้เหรอ
ฟังจากพี่ไทกรแล้วก็นึกถึงความรวยของบางตระกูลที่อาจจะมี หุ้นส่วนอยู่ในคาสิโนด้วยคือรวยซ้ำรวยซ้อนรวยแบบรวยโคตรๆนะคะรวยบนความชิบหายของประเทศชาติ
ไม่ เขา นี่ท่านพิธีกรเข้าใจผิด เขาไม่ได้รวย แต่เขารู้สึกว่าเขายังจนอยู่ เข้าใจไหมเขารู้สึกว่าเขาจนนะ เขาก็มี อย่างแพทองธารนี่มี 13,000 ล้านเขายังรู้สึกว่าเขาจนไง
อืม
เขายังรวยไม่พอเขารู้สึกว่าเขาจนถ้าคนที่รู้สึกว่าตัวเองรวยแล้วเขาจะไม่ทำเรื่องอย่างนี้ครับจะทำไปทำไม
ครับ คำถามสุดท้ายคือม็อบจะทำยังไงต่อไปอะฮะในเมื่อทางรัฐบาลเนี่ยเล่นเกมถอยอะฮะถอยแต่ไม่หยุดไม่เลิกแต่ถอยชั่วคราวถอยเพื่อจะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะครับ
ใช่ครับเขาก็ดูว่าม็อบเนี่ยผู้ชุมนุมนี่จะอ่อนพลังไหมคืออย่างนี้ครับเรื่องนี้มันเป็นเจตนารมณ์ร่วมทั้งแผ่นดินแล้วยังไงก็ไม่มีอ่อนพลังหรอก วันนี้เนี่ย เขา ยุติที่จะไม่เอาพิจารณาซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่า จะพลิกอีกไหมนะเพราะรัฐบาลแพทองธารนี่หรือว่าไอ้หัวหน้าพรรคที่มายืนแถลงนี่ สั่งไม่ได้นะครับต้องเป็นมติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะที่จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนไม่ใช่นายกรัฐมนตรีมาแถลง แล้วก็หัวหน้าพรรคมายืนไม่ใช่นะครับเลื่อนจริงๆก็คือมติที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเลื่อน
อืม
ซึ่งยังไม่มีมติพรุ่งนี้เราก็จะไปที่สภาผู้แทนราษฎรเหมือนเดิม แล้วทีนี้ถ้า มติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้เลื่อนทีนี้เราก็ต้องออกทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าเราไม่ต้องการให้เลื่อน เราต้องการให้เลิก เลิกเลย คณะรัฐมนตรีประชุมกันมีมติถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ ไม่ใช่ต้องการให้คุณเลื่อนให้คุณประชุมกันออกมติว่าคณะรัฐมนตรีมีมติ ทำเรื่องไปที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ถอนกฎหมายฉบับนี้ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรคือเลิกเลย ก็ต้องกดดันกันต่อไปครับเราไม่ต้องการเลื่อนเราต้องการให้เลิก
ครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกร พลสุวรรณนะครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมของรัฐบาลนะครับที่จะยื้อซื้อเวลาพรบคาสิโนให้เลื่อนออกไปนะครับแล้วก็หวังว่าวันที่ม็อบซาลงเนี่ยก็จะเข็นพรบคาสิโนกลับเข้ามาใหม่พูดง่ายๆคือจะเอาให้ได้อะครับไม่สนใจว่าหายนะของประเทศจะเป็นอย่างไรคนก็พูดกันปากเปียกปากแฉะว่าถ้ามีคาสิโนจะเกิดขึ้นในกับประเทศแต่ดูเหมือนรัฐบาลจะไม่ฟังนะครับก็รอดูกันไปนะครับระหว่างอำนาจของรัฐบาลกับอำนาจของประชาชนใครจะอยู่เหนือกว่าใคร ศีลธรรมจรรยาจะอยู่เหนือกว่าความชั่วช้าของอบายมุขหรือไม่ติดตามกันต่อไปกับรายการถามได้จัญนะครับสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ